ในเรื่องของการจัดการเรียนรู้ในเชิงรุกนะครับ หรือว่า Active Learning นั้น ในในรายวิชาที่ครูแก้วรับผิดชอบ ก็จะออกแบบกิจกรรมการเรียนรู้ที่จะมีวิธีการอย่างไรที่จะให้ผู้เรียนนั้นสร้างองค์ความรู้ด้วยตัวของผู้เรียนเอง โดยตัวครูเองเนี่ยนะครับจะเป็นเสมือนว่าผู้อำนวยความสะดวกในการเรียนรู้หรือที่เราเรียกว่า facilitator เพราะฉะนั้นในตัวเนื้อหาหรือกิจกรรมตัวของครูแก้วเองก็จะใช้กิจกรรมเป็นฐาน เพื่อให้ผู้เรียนนั้นได้ทำเวิร์กช็อปจากกิจกรรมที่เราออกแบบในการจัดการเรียนรู้ พอเมื่อนักศึกษาครับได้ทำกิจกรรมต่างๆ ผ่านสิ่งที่ Facilitator ได้ออกแบบเอาไว้ ได้จัดเตรียมเอาไว้ ผู้เรียนก็จะนำสิ่งที่เขาได้เรียนรู้ในแต่ละครั้งสรุปออกมาเป็นองค์ความรู้ที่สร้างจากตัวของเขาเอง เพราะฉะนั้นเมื่อเด็กสร้างองค์ความรู้ด้วยตัวของเขาเองจากกิจกรรมที่เราได้จัดเตรียมเอาไว้ เขาก็จะเกิดความคิดเกิดองค์ความรู้ที่เราเรียกกันว่าเป็นแบบ holistic thinking หรือเป็นความรู้ความคิดที่เป็นแบบองค์รวม Active Learning ก็จึงเป็นวิธีหรือกระบวนการจัดการเรียนรู้ในรูปแบบหนึ่งที่ที่ครูแก้วแล้วก็เพื่อนคุณครูที่คณะครุศาสตร์ แล้วก็รวมถึงอาจารย์ที่มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรีได้ออกแบบจัดการเรียนรู้ในรูปแบบนี้ เพราะเรามีความเชื่อว่าการที่ผู้เรียนนั้นสร้างองค์ความรู้ด้วยตัวเขาเอง เขาก็จะเกิดความคิดความรู้และสามารถนำไปใช้ประโยชน์ได้ หลังจากที่เขาเรียนจบออกไป